ตอนนี้ตี 3กว่าทุกคนแทบไม่ได้นอนเลย มาปลุกตอน ตี 1:30มั้งบอกให้ย้ายรถมาแล้วก็ตี 3เข้ามาโหลดเนี่ยกว่าจะเสร็จก็ประมาณตี 4ตี 5ได้งีบไปชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงได้มั้ง เช้ามาเดี๋ยวคงต้องออกต่อครับ อาจออกเดินทางเลยครับผมมาโหลด เขาบอกว่าถ้ารอ อีก15 ชั่วโมงต่อคันซึ่งมีก่อนหน้าผมแล้วคันหนึ่งผมต้องรออีก15 ชั่วโมง หรือยังมีตัวเลือกที่2มาโหลดออกจากรถไฟ ชั่วโมงครึ่ง ใช้เวลาในการขึ้นงาน ก็ อีกคันหนึ่งก็เป่าลมเข้ารถไฟครับ แล้วก็เป่าสินค้าเข้ามาข้างล่าง ท้ายรถผมเหมือนเดิมสไตล์เดิม ใช้แรงดันถุงลมเป็นตัวกำหนดว่าสินค้าเท่าไหร่ ปลายทางผมวันนี้ครับ 1,400 โอ้ย 1,500 1,500 กิโลเมตรครับผม จะเปลี่ยนเส้นทางวิ่งวันนี้จะยอมอ้อมวิ่งอ้อม ประมาณ เกือบ100 โลครับ 60-70 แต่ว่า มันจะประหยัดได้อย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องเสี่ยงเข้าเมืองครับไม่ถ้าไปเส้นปกติหนึ่งเข้าเมืองใหญ่หลายเมือง2 3 4 เมืองอ่ะ แล้วก็ต้องขึ้นเขาด้วย แต่อีกเส้นนี้อ้อมหน่อยนึง จะเป็นถนนเส้นนอกที่ไม่ได้ใช้เส้นหลักรถจะโล่งครับทำให้รถไม่เยอะน่าจะวิ่งได้ดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปดันเขาก็เลยจะยอมอ้อมครับผม อย่างผ่านหน้าบ้านด้วยอาจจะต้องเติมอาหารหน่อยครับอาหารหมดละ นั่นแหละประมาณตีเฉลี่ยประมาณ 1,500 โลครับงานนี้ กำหนดส่งพรุ่งนี้แหมเอ้ยต้องวิ่งยาวเลยวันนี้ วิ่งไปไกลที่สุดแล้วก็ พรุ่งนี้ส่งของครับ พรุ่งนี้ส่งของกี่โมงก็ได้ โรงงานเนี่ยเปิด24ที่รับเปิด24ที่ส่งก็เปิด24ครับ ใช้รถของบริษัทเวนทรานสปอร์ต มาเป่าลมให้ใช้ปั๊มลมเขา แล้วก็ปล่อยแรงระบายออกจาก ท่อระบายรถผม โอ้ยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทดึกๆนะทำงานนะ น้ำหนักเกินไม่ได้เลยนะนี่ เดี๋ยวต้องคอยดูแรงดันถุงลมไป เสร็จแล้วก็รถกลับไปชั่งน้ำหนักรับเอกสาร ผมร้องแต่เริ่มกินค่าเสียเวลาตั้งแต่4 โมงเย็นเมื่อวานอ่ะ อันนี้ตีสามกว่าแล้วอ่ะ กว่าจะเสร็จผมว่าน่าจะมีเหยียบตี 5แหละ ดีไม่ดีไม่นอนแม่งแล้วออกเลยดีกว่า เอ้ยพูดถึงก็ไวนะเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมา40แล้วอ่ะ ไวนะเนี่ย แม่งรถไฟต้องรอโอ้โหกว่าจะบดของให้แต่ละคัน15 ชั่วโมงต่อคันแล้วมีอยู่ 3-4 คันนะคิดดูดิ คันเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ผมต้องรออีก15 ชั่วโมง แม่งบอกมี2ตัวเลือกผมบอกไม่เอาเอาตัวเลือก2โหลดจากรถไฟ ไวกว่าเยอะ ชั่วโมงขับก็มาแล้วด้วยจอดตั้งแต่4 โมงชั่วโมงมาตี 2อ่ะนี่ตี 3กว่าแล้ว ชั่วโมงมาเต็มแล้ว มี29 ชั่วโมง พรุ่งนี้มาอีก2 ชั่วโมง866แม่ง เฮ้ยผม